ไม่พี่แอนแล้วอ่ะเขาไม่ต้องทักใครไง
เออสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ชื่อเรนครับผม
IG
rainissada_k ครับ
โอเคหล่อมากพี่แอนหล่อมาก
คำถามของเรา เออ
ขอบคุณมากครับ
หน้าตาดีนะเนี่ย
ขอบคุณมากครับ
เออเป็นลูกครึ่งใช่ไหม
ลูกครึ่งแคนาดาครับ ใช่ใช่ใช่
อ่ะ คำถามของเราในวันนี้คือถ้าสมมติว่าเดินสยามเจอคนที่ชอบ
ครับผม
จะเข้าไปทักเลยหรือยืนมองเฉยๆ
ยืนมองเฉยๆแล้วกันครับ ครับ
ถ้าเขาจะรักเขาก็รักใช่ปะ
ครับผม
<laughs> ยืนยันคำตอบที่
ยืนมองเฉยๆแล้วกันครับ
ครับสวัสดีครับฮะ
ไม่พี่แอนแล้วอ่ะเขาไม่ต้องทักใครไงเออ
เออมันหน้าตาดีก็เขาจะทักมัน
ใช่ไหมต้องมีคนเข้ามาทักเรา
อันนี้เป็นเท็จครับ
ฮะ
เป็นเทส
ไม่จริงครับ ไม่จริง
ไม่จริงเหรอ
ไม่จริง
แล้วมีคนเข้ามาทักบ้างปะ
ก็เคยมี ไม่มีนานแล้วครับทักได้ทักได้
แต่ถ้าเจอเขาก็มาทักได้นะถ้าคลิปนี้ on air ออกไปอ่ะ
ไม่ทักแล้วไม่เกิดเนาะ
ครับผม
<laughs>
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย